Who you calling baby, baby? Who you calling baby, baby?
สวัสดีค่ะ มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องตุ๊กตุ๊กรถมือสองนะคะ ก่อนจะไปชมรถสวยๆของเรานะคะอาอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามไว้จะได้ไม่พลาดชมคลิปรถสวยๆของเรานะคะ วันนี้นะคะจะพามาชมคันนี้นะคะ Mitsubishi Mirage เครื่อง หนึ่งจุดสอง GLX Gear Auto นะคะ ไฟหน้าของเขาจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับ Daylight ในส่วนของด้านล่างนะ อ่า แม็กยางจะเป็นขอบ สิบห้า ค่ะ กระจกข้างพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้นะคะ เป็น Eco Car นะคะ ประหยัดน้ำมันคันนี้นะคะ ด้านหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ด้านล่างก็จะแต่งเป็นแบบโครเมียมสวยๆแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ อ่า กระจกข้างนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวพับไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันนะคะ ด้านในนะคะ ภายในจะเป็นภายในดำนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าค่ะ มามีช่องพร้อมใส่ของ แล้วก็เบาะจะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะคะ สะอาดสะอ้าน ทำความสะอาดสปาเรียบร้อยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นหน้าจอ ดี วี ดี นะคะ อ่า แอร์เย็นปกติเลย ระบบไฟฟ้าทำงานปกติ พวงมาลัยเป็นฟังก์ชันนะคะ อ่า แบบนี้ มีปุ่มปรับกระจกอยู่ด้านขวานะคะ อ่า แล้วก็ปุ่มฟังก์ชันการทำงานของตัวพวงมาลัยด้านหลังก็จะเป็น อ่า เบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ สีดำ อืม เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของด้านหลังผู้โดยสารอีกรอบหนึ่งนะคะ ตามมาเลยด้านหลังนะคะ อ่า ใช้งานได้ปกติ แบบนี้เลย กระจกปรับไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะคะ ระบบไฟฟ้าภายในดำ อ่า ด้านหลังก็จะกว้างขวาง สามารถนั่งได้ปกติเลยนะคะ ดูแบบเล็กๆแบบนี้ก็นั่งได้ปกติเลยสบายนะคะ วิวจากด้านหน้า อ่า จะมาบานนี้ ด้านบนนะคะ สะอาดสะอ้าน ทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ อ่า สวยๆแบบนี้นะคะ รถประหยัดน้ำมัน Eco Car เล็กๆกระทัดรัดนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านบนมีไฟเบรก มาพร้อมกับไฟเบรกด้วยนะคะ อ่า ท้ายเดิมไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำตัดต่อน้ำท่วมนะคะ อ่า ไม่มีพลิกคว่ำ ไฟเดิมนะคะ อ่า ไม่มีแตกนะคะ ใช้งานได้ปกติเลย อ่า สปอยเลอร์หลังนะคะ มีไฟเบรกให้ด้วย ในส่วนด้านในนะคะ ก็สามารถใส่ของได้หรือพับเบาะใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะคะ อ่า แบบนี้เลยนะคะ โอเค สะอาดสะอ้านนะคะ เรียบร้อยแล้ว อ่า ด้านในก็ ด้านในเดี๋ยวจะดูว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ อ่า มียางอะไหล่ มีเครื่องมือครบนะคะ มีให้ครบเลย แบบนี้เลยนะคะ